สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวนราพร ศรีพินทุศร รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เก้าหก ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการปิเปตค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใช้มือขวาบีบลูกยางแล้วนำมาจ่อที่ส่วนบนของปิเปตค่ะ เพื่อดูดสารขึ้นมาเล็กน้อย แล้วทำการกลั้วค่ะ จากนั้นเทลงในภาชนะที่เตรียมไว้อีกใบค่ะ เมื่อเราจะทำการปิเปตนะคะ เราก็ใช้มือขวาบีบลูกยางนำมาจ่อที่ส่วนบนค่ะ แล้วดูดสารละลายขึ้นมาให้เกินขีดที่กำหนดไว้ค่ะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งอุดเอาไว้นะคะ ที่ส่วนบน แล้วเราก็รอให้สารค่อยๆไหลลงทีละเล็กละน้อยค่ะ เราก็ช่วยโดยการหมุนก็ได้ค่ะ แล้วให้ท้องของสารอยู่ที่ขีดปริมาตรพอดีค่ะ จากนั้นเราก็นำปลายของปิเปตมาเจาะที่ปากของขวดลูกชมพู่ค่ะ เพื่อให้สารนั้นไหลลงได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นการใช้บิวเรตนะคะ ขั้นแรกปิดวาล์วก่อนค่ะ แล้วค่อยค่อยเทสารละลายลงไปเล็กน้อยเพื่อทำการกลั้วบิวเรตค่ะ จากนั้นเราก็หมุนวาล์วเพื่อให้สารละลายออกมาลงในภาชนะอีกใบที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นปิดวาล์วแล้วนำไปหนีบที่แท่นค่ะ แล้วนำขวดขวดลูกชมพู่มาวางไว้ที่ด้านล่างค่ะ จากนั้นรินสารละลายลงไปในบิวเรตค่ะ ให้เกินขีดปริมาตรศูนย์มิลลิลิตรค่ะ เมื่อเกินศูนย์มิลลิลิตรแล้วก็พอค่ะ จากนั้นหมุนวาล์วเพื่อไล่ฟองอากาศออกค่ะ จากนั้นปิดวาล์วค่ะ แล้วเทสารละลายลงไปอีกค่ะ จากนั้นทำการปรับปริมาตรให้ได้ศูนย์มิลลิลิตรค่ะ ให้ท้องของสารอยู่ที่ขีดศูนย์มิลลิลิตรพอดีค่ะ และทำการไตเตรตต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นการพับกระดาษกรองนะคะ เรานำกระดาษกรองมาพับทีละครึ่งค่ะ พับทีละครึ่งไปเรื่อยๆค่ะ ให้เล็กที่สุดค่ะ เท่าที่จะพับได้ จากนั้นก็คลี่ออกค่ะ แล้วนำไปวางไว้บนกรวยกรองสารค่ะ เราจะทำการเอาน้ำกลั่นฉีดเพื่อให้กระดาษกรองนั้นติดกับกรวยกรองค่ะ จากนั้นเราก็ทำการกรองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ